Home Buyer Hotdeal มาแล้วค่ะ วันนี้พามาเที่ยวไกลมาก ๆ เลยนะ มาถึงมหานครนิวยอร์ก จะพาคุณมาดูบ้านในย่าน Brooklyn ค่ะ โอ้โห no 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 หยุดก่อน หยุดก่อน นิวยอร์กอะใช่ค่ะ แต่ว่าเป็นโครงการนิวยอร์กรังสิตคลองสี่ เห็นไหมห่างกรุงเทพมหานครของเราแค่เนี้ย แล้วก็ใกล้กับถนนใหญ่รังสิตนครนายกมาก ๆ ค่ะ เอาเป็นว่าจากถนนใหญ่เลี้ยวเข้ามาในถนนเลียบคลองสี่เนี่ยสองร้อย เมตร ถึงโครงการแล้วถึงบ้านแล้วสะดวกสบายมาก ๆ และตอนนี้โอกาสดีค่ะ เขาเปิดขายทาวน์โฮมแปลงพิเศษเนี่ยอยู่ติดถนนเมนของโครงการถนนเมนกว้างเท่าไหร่คะ สิบสอง เมตร รวมระยะถอยร่นของบ้านทั้งสองฝั่งออกไปอีก โอ้โห คุณเอ๋ย คุณได้พื้นที่หน้าบ้านที่เปิดโล่ง จะถอยรถเข้าถอยรถออก ได้ความเป็นส่วนตัว ดีจริงๆ ที่บอกว่าโอกาสดีเพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นปิดโซนค่ะ นี่ของจริงเลยนะ เนี่ยหลังนี้ทาวน์โฮม Brooklyn ค่ะ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีค่าใช้จ่ายต่างๆ วันโอนด้วยโครงการออกให้ ซื้อปุ๊บ โอนปั๊บนะ มีแอร์แถมให้ สอง เครื่อง หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ทั้ง สอง เครื่อง โอ้โห ประหยัดค่าแอร์ไปได้อีกหลายหมื่นอ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดของแบบบ้านกัน Brooklyn หลังนี้นะคะ สวยนะ มีความเป็นนิวยอร์กสไตล์แฝงอยู่นิดหน่อยเป็นกลิ่นไอให้เราได้สัมผัสกันนะคะ ที่ดินเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง ตารางวา บ้านหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร กว้างๆ สบายๆ จอดรถ สอง คันอย่างแน่นอน ส่วนพื้นที่ใช้สอยในบ้านนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถ สอง คัน อย่างที่บอกไป ตัวโรงรถเนี่ย คุณรู้ไหม ลงเสาเข็มเท่ากับตัวบ้าน อ่ะ เคยได้ยินไหม ลงรถซุดตัวอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ลงเสาเข็มแล้ว จบปัญหา แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ นี่คุณมาดู ถังขยะ เตรียมให้แบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะได้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ทั้งพื้นที่ในบ้านเรา แล้วก็พื้นที่บริเวณหน้าบ้านด้วย เห็นไหม โอเคมากเลย อู้ บ้านกว้างจัง ห้าจุดเจ็ด เมตร ว้าว ไงล่ะคะ ไงล่ะ นี่แหละ ภายในทาวน์โฮมแบบ Brooklyn ของนิวยอร์กรังสิตคลองสี่ หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร มันก็กว้างจริง อะไรจริงเนาะ แล้วก็ประตูหน้าบ้าน ประตูหลังบ้าน กระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ๆ ได้แสงสว่างจากภายนอกเข้ามาทุกๆพื้นที่ในบ้านอย่างเต็มที่ รวมถึง Ceiling ค่ะ ฝ้าเพดานสูง สองเมตรเจ็ดสิบ เซน องค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันทำให้บรรยากาศภาพรวมภายในบ้านเนี่ย มันโปร่ง มันสบาย แล้วก็น่าอยู่ ความเก๋ของที่นี่ค่ะ เห็นไหม เนี่ย มีโชว์ราวบันได เฮ้ย เราไม่ค่อยจะเห็นในทาวน์โฮมนะ ที่มีราวบันไดสวยๆ โชว์ไว้แบบนี้ แล้วส่วนด้านล่างที่เห็นเป็นช่องตรงนี้ ก็คือห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ เขาทำเปิดไว้แบบนี้เพื่อที่ว่าคุณสามารถจัดตกแต่งได้ ไปดูไอเดียของบ้านตัวอย่างได้ค่ะ เขาทำเป็นตู้ แล้วก็มีบานเลื่อน อ้า เป็นช่องลับ เปิดเข้าไปที่ห้องเก็บของ อันนี้เป็นไอเดียการออกแบบการตกแต่งที่คุณสามารถทำได้ไม่แพงค่ะ แล้วส่วน layout อื่นๆ ชั้นล่าง กว้างหมดเลยเป็น Open Space เพราะว่ามันคือพื้นที่ที่ครอบครัวจะใช้เวลาร่วมกัน อ่ะ ด้านหน้า ตรงไหนดี ตรงหน้าสุดก็ได้ หรือว่าจะขยับเข้ามาข้างในตรงนี้ก็ได้ สามารถเป็น living แล้วก็ใช้รับรองแขกไปในตัว คุณดูพื้นที่มันกว้างมากอะ่ะ เหลือเฟือจริงๆ โซฟาสามที่นั่ง โซฟารูปตัว L โอ้ ฝั่งนี้ค่ะ สามารถ built-in ชั้นวางทีวีฝั่งนี้นะคะ งานระบบต่างๆ เตรียมไว้ให้เสร็จหมดแล้ว โอ้ บ้านกว้างจริง ถัดเข้ามาด้านใน คุณสามารถทำเป็นโซน dining โต๊ะอาหาร สี่ ที่นั่งกำลังสวยนะ โอเคมากเลยคือเราลองนึกภาพพื้นที่กว้างๆแบบนี้เราวางเฟอร์นิเจอร์ลงไปข้าวของเครื่องใช้ของครอบครัว มันมีพื้นที่ที่เหลือเฟือ มันมีพื้นที่ระยะห่างที่เราอยู่ได้โดยไม่อึดอัด แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ชอบมากเลย เนี่ยคุณดู ไอเดียก็คือให้คุณทำ pantry ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ จะเป็นชุดตู้ขึ้นมาก็ได้สำหรับเตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มง่ายๆ หรือถ้าอยากทำครัว กั้นปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นบานเลื่อนกระจกก็ได้ มันจะได้ความต่อเนื่องของพื้นที่ ก็สามารถมีครัวในบ้าน หน้าต่างระบายอากาศออกไปด้านนอกได้ แล้วก็ห้องน้ำชั้นล่าง คุณสังเกตดูตำแหน่งของประตูชอบมากเลย มันไม่ face ไปที่ในส่วนของ living ไม่ face มาที่ในส่วนของทานอาหาร เวลาใช้ห้องน้ำมันก็มีความมิดชิด ไม่ประเจิดประเจ้อ นี่ค่ะ โอ้ ฟังก์ชันห้องน้ำครบด้วยนะ ทั้งโซนแห้งแล้วก็ shower แล้วก็รวมถึงพัดลมระบายอากาศมีให้เสร็จเรียบร้อย หรือถ้าคุณอยากจะทำครัวในพื้นที่หลังบ้านจริงๆนะ ที่นี่ก็พิเศษเตรียมไว้ให้คุณดูความกว้างปกติเนี่ยสองเมตร แต่อันนี้ขยายให้เป็นสามเมตรเลย โอ้โห กว้างจริงๆ ยังไม่พอ พื้นข้างล่างค่ะ ลงเสาเข็มเท่ากับตัวบ้านไว้ให้ด้วย รองรับสำหรับการขยับขยายพื้นที่ในอนาคตได้อย่างสบายเลยล่ะ โอ้โห เข้าใจคนที่อยู่ทาวน์โฮมจริงๆ เข้าใจหัวอก ขึ้นมาดูชั้นสองค่ะ อืม บันไดเนี่ย นอกจากสวยแล้ว คุณดูสิ ความกว้างตรงช่วงนี้ กว้างมากเลยนะ แล้วก็ชานพักที่มีอยู่สองจุดเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมทั้งสองจุดเลย ออกแบบลงตัวมาก เวลาเดินขึ้นลงเนี่ย มันได้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ว้าว สวยจัง นี่ทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร ข้างบนเนี่ย แต่ละห้องเนี่ยกว้างมาก สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ไปดู master bedroom ก่อนไหม อยู่โซนด้านหน้า โอ้โห master bedroom ค่ะ คือโอ้โห แบบอึ้งอ่ะ มันกว้างจริงๆ คุณดูสิ ห้องเนี้ย โอ้ แล้วชอบหน้าต่างด้านหน้าของเขามากเลยเนี่ย มีทั้งบานเลื่อนนะคะ แล้วก็เนี่ย มีบานกระทุ้งด้วย ตึ๊บ โอ้โห เปิดแล้วลมโชยโกรกเข้ามาดีจังเลย คือ พื้นที่ที่เขาให้กว้างๆแบบนี้เนี่ย มันทำให้การใช้ชีวิตส่วนตัวของคุณเนี่ย มันสะดวกสบายที่สุด อ๋อ เกือบลืม ซีลิ่งก็ยังสูงนะคะ สองเมตรเจ็ดสิบ เป็นทาวน์โฮมที่น่าอยู่ มันโปร่ง มันสบายจริงๆ คุณจะจัดห้องนี้ยังไงคะ วางเตียง king size หันหัวทางด้านไหน ได้หมดเลย เพราะว่ามันกว้างมาก อ๋อ นี่งานระบบทีวีอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเตียงก็คงจะวางแนวนี้ ปลายเตียงเป็น built-in ชั้นวางทีวีนะคะ แล้วฝั่งนี้พื้นที่ก็ยังเหลือ คุณอาจจะทำในส่วนของโต๊ะทำงานก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นก่อเป็น daybed ขึ้นมา เป็นมุมนั่งเล่นนอนเล่นส่วนตัวก็ได้ ส่วน walk-in closet แนะนำด้านนี้ค่ะ เห็นไหม มีทำไว้ให้ เนี่ย built-in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆได้เลย หรือว่าแค่นี้ยังไม่พอ โยกไปไว้โซนหน้าห้องก็ได้ด้วยเหมือนกัน ห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom อยู่ด้านนี้ค่ะ คือต้องบอกว่าห้องน้ำของทาวน์โฮมหลังนี้ออกแบบดีออกแบบสวย ทั้งเรื่องของการใช้สีเรื่องของการเลือกกระเบื้องธีมสีมันมันดูสะอาดตา แล้วก็ทุกห้องฟังก์ชันครบ ส่วนแห้ง ส่วน shower แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศ อ่ะทีนี้มาดูต่อค่ะ นี่ห้องน้ำส่วนกลางก็อยู่ตรงนี้ สะดวกทั้งคู่ ห้องนอนที่สองที่สามแชร์ร่วมกันนะคะ อย่างที่บอกห้องน้ำเขาเนี่ยดูสะอาดธีมสีเนี่ยโอเคเลยอ่ะห้องไหนก่อนก็ได้ค่ะ เป็นห้องฝาแฝดนี่ คุณดูสิ คือบ้านที่หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร เพราะฉะนั้นห้องด้านหลังเนี่ยก็จะแบ่งครึ่งกันเลย มันก็จะได้ห้องที่ sizing เนี่ยค่อนข้างลงตัว จะบอกว่าห้องไซส์นี้นะ ถ้าคุณอยากได้เตียง ห้า ฟุต เอามาวางได้ค่ะ รวมกับเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ เป็นตู้เสื้อผ้า เป็นชั้นวางทีวีเนี่ย หรือว่าจะเป็นแบบแขวนก็ได้นะ วางอยู่ปลายเตียง เออ มันได้อะ ตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านนี้ โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำการบ้าน อะไรก็แล้วแต่ค่ะ เนี่ย เรามาดูอีกห้องหนึ่ง ฝาแฝด เหมือนกัน ความกว้างใกล้เคียงกัน ความโปร่ง ความสบาย แสงธรรมชาติ แล้วก็ลมธรรมชาติ เหมือนกัน ถ้าสมาชิกยังไม่เยอะนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องนอนทั้งคู่ คุณสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ ตามไลฟ์สไตล์ของคุณ ตามพื้นที่ที่คุณต้องการจะใช้งานอะไรได้หมด สำหรับทาวน์โฮม Brooklyn ของนิวยอร์กรังสิตคลอง 4 นะคะ ที่เราเห็นกันไปเนี่ยต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจนะสำหรับการออกแบบพื้นที่ใช้สอย ให้เราสามารถใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกันในครอบครัว ได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น รวมถึงพื้นที่ส่วนกลางที่โครงการเขาเตรียมเอาไว้ให้ด้วย เป็นสวนพักผ่อนมี pavilion นะคะ ซึ่งลูกบ้านก็สามารถไปนั่งเล่น รับลมตอนเช้าๆ ตอนเย็นๆ ก็ได้ รวมถึงการรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานค่ะ กล้อง ซี ซี ที วี รปภ ดูแลการเข้าออก แล้วก็พื้นที่อื่นๆ ทั่วทั้งโครงการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็รวมถึงที่สำคัญก็คือ location ตำแหน่งที่ตั้งของโครงการอย่างที่เกริ่นไปนะคะ ที่นี่จากถนนใหญ่รังสิตนครนายกเข้ามาที่ถนนเลียบคลอง สี่ หรือว่าถนนพระองค์เจ้าสายนะคะ ระยะทางประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองถึงโครงการแล้ว แล้วหน้าถนนเลียบคลอง สี่ เนี่ยถนนใหญ่ สี่ เลนอีกเหมือนกัน โอ้โห การเดินทางมันสะดวกสบายมาก แล้วก็ยังใกล้กับวงแหวนกาญจนาภิเษกด้วย เห็นไหม คุณจะเดินทางเข้าหรือว่าออกนอกเมือง ตัวเลือกเยอะค่ะ ไปวงแหวนก็ต่อเนื่องเข้าทางด่วนรามอินทราได้ หรือว่าออกไปปากทางรังสิต มีวิภาวดี มีดอนเมืองโทเว มีพหลโยธิน เนี่ย location ตรงนี้มันลงตัวมากๆสำหรับเรื่องของการเดินทางที่สะดวกสบาย ขณะเดียวกันสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับชีวิตประจำวัน โอ้ย รังสิตนครนายกหายห่วงค่ะ เหลือเฟือมากๆ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ซูเปอร์มาร์เก็ต community mall ตลาด ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ปั๊มน้ำมัน บริการต่างๆ เยอะแยะไปหมด รวมถึงบนถนนเลียบคลองสี่เอง อันนี้ก็ไม่ได้แพ้กัน เอาเป็นว่าคุณชอบแนวไหน สไตล์ไหนก็เลือกช็อป เลือกชิม เลือกชม เอาที่สบายใจก็แล้วกัน สุดท้ายวนมาที่ทาวน์โฮมของเราค่ะ Brooklyn นิวยอร์ก รังสิต คลอง 4 โอ้โห ตอนนี้โอกาสดีมากๆนะ ที่พาไปดูก็คือบ้านมาตรฐานจริง ตำแหน่งติดถนนเมนของโครงการ คุณเอ๋ย คุณได้ความกว้าง คุณได้ระยะห่าง ระหว่างบ้านเรากับบ้านตรงข้ามเนี่ย กว้างมาก มันได้ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น กับราคาที่พิเศษมากๆ เป็นโปรโมชั่นปิดโซนค่ะ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน มีฟรีแอร์ให้อีก สอง เครื่อง หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ทั้ง สอง เครื่องเลย พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถ สอง คัน อยากให้เข้ามาดูค่ะ บ้านตัวอย่างตกแต่งสวยๆแบบนี้เป็นไอเดียก็มี หรือว่าไปดูบ้านจริงเลย ตำแหน่งจริงๆเลย แปลงที่คุณได้จริงๆเลย ติดถนนเมน ต้องรีบเข้ามาแล้วค่ะ นิวยอร์ก รังสิต คลอง 4 ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ